ถ้าเป็นผมอะ พี่จะให้อภัยผมได้จริงๆเหรอ ให้อภัย ผมได้จริงๆเหรอ
เอา พูดดิ พูดออกมา สารภาพออกมา ว่าที่ผ่านมามึงอะ โกรธขนาดไหน แค้นขนาดไหน และไม่เคยให้อภัยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองไม่เลยแม้แต่วินาทีเดียวพูด
พี่ไปไหนมา พี่เป็นอะไรหรือเปล่า โอเคใช่ไหม เฮ้ย พี่ ไหวไหมเนี่ย ไปกลับบ้านเรากันดีกว่า เฮ้ย พี่วิทย์